สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรักโลกค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาไปติดตามปัญหาโลกร้อนนะคะ เป็นภัยที่อยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่คุณคิดค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าทุก1 องศาที่เพิ่มสูงขึ้นนั้นเกี่ยวข้องกับความแปรปรวนทางสภาพอากาศ และทำให้เกิดภัยพิบัติต่างๆตามมา และที่สำคัญนะคะกระทบต่อพืชอาหารที่ทนความร้อนไม่ไหวจึงแห้งตายในที่สุดค่ะ รวมทั้งนะคะเรื่องของศัตรูพืชระบาดอีกด้วยทำให้เกษตรกรนั้นต้องเร่งปรับตัวกับปัญหาเหล่านี้ค่ะ
สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาทำให้ชาวสวนซึ่งได้รับผลกระทบโดยตรงจากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอด เช่นที่บ้านสวนคลองจินดาจังหวัดนครปฐมแห่งนี้ ชาวบ้านได้ปรับเปลี่ยนเทคนิคการปลูกพืช เพื่อให้เหมาะกับสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนไปค่ะ ฝนที่ไม่ตกต้องตามฤดูกาล อากาศที่ร้อนเกินไปในตอนกลางวันทำให้ผักในสวนเกษตรอินทรีย์ของบ้านบุษบายาหยี จังหวัดนครปฐมได้รับความเสียหายพอๆกับฤดูน้ำหลากที่มีน้ำทะเลหนุนสูงในช่วงที่ผ่านมา
มันก็เนื่องจากฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลแล้งยาวร้อนมาก เราก็เลยกะว่าเราจะทำเกษตรแบบหลายระดับชั้นนะในการปลูก ผักในระดับล่างคลุมดิน ปลูกผักที่ขึ้นมานิดนึง เป็นผักพุ่มพวกมะเขือแตงเนี่ยนะที่อายุไม่ยืนเท่าไหร่ แล้วก็ปลูกผักอีกระดับนึงคือขึ้นค้าง เพื่อที่จะเป็นพวกตระกูลถั่วชมจันทร์ถั่วพลู ขจรที่จะได้ ก็คือได้เงินทั้ง3ระดับนะแล้วก็อยู่กับเราโดยมันไม่เบียดบังกัน แล้วพึ่งพาอาศัยกันโดย เราไม่ร้อนผักไม่ร้อนแล้วก็ได้ผลผลิตด้วยค่ะพวกเราก็จะปรับไปตามสภาวะอากาศ เพราะสภาวะอากาศเราก็ไม่รู้ว่าปีนี้จะแล้ง เพราะพยากรณ์อากาศบอกว่าแล้งแต่เราก็เชื่อไม่ได้ใช่ไหม ว่ามันจะแล้งขนาดไหน หรือว่ามันจะฝนตกขนาดไหน เราก็เชื่อเขาไม่ได้อยู่ดี เราก็เลยคิดว่าเราปรับตัววันต่อวัน เรา adapt apply แล้วก็ประยุกต์มันให้เข้ากับเรา
แม้พืชสวนที่มีลำต้นแข็งแรงอย่างฝรั่งและพุทราก็เสียหายจากสภาพอากาศที่ทำให้แมลงศัตรูพืชเพิ่มขึ้น จนมะลิยิ้มถนอม เจ้าของสวนรายนี้ต้องใช้ถุงห่อหุ้มฝรั่งเอาไว้เป็นอย่างดี เพื่อป้องกันการเจาะกิน
แดดเนี่ยมันเป็นตัวแปรคือตัวที่สร้างปัญหาให้มากเลยเพราะว่าแดดร้อนผลผลิตเนี่ยมันถ้าหากว่าเราไม่ห่อนะไม่ห่อเนี่ย แดดเนี่ยมันเผาฝรั่งมันจะเสียสีมันก็จะเนื้อมันจะด้านลูกมันจะไม่ค่อยโตรสชาติก็ไม่ดี และอีกอย่างหนึ่งหน้าร้อน คือแสงแดดมันทำให้แมลงเนี่ย ปรับตัวได้เร็ว ช่วงหน้าร้อนคือเป็นหน้ามะม่วงหน้าเดือนมีนาเมษาเนี่ย แดดร้อนแมงวันทองเนี่ยช่วงนั้นแมงวันทองมันเยอะแมงวันทองผลไม้ เพราะผลไม้ฤดูมันหน้านั้นหน้ามะม่วง คือเราก็แก้ปัญหาด้วยการที่ว่าถึงหน้ามันเนี่ยเราก็จะไม่เก็บผลผลิตไม่ห่อมันแล้วแต่โรคค่ะโรคอย่างหนอนเนี่ย หนอนมีผลกระทบมากกับชมพู่หนอนแมลงวันทองหนอนผีเสื้อหนอนมูลอะไรต่างๆเนี่ยสารพัดเรื่องหนอนแต่ฝรั่งแต่หนอนไม่ค่อยมีจะเป็นพวกแมลงพวกเพลี้ย พวกไรพวกเพลี้ยไฟพวกเนี้ยถ้าฝรั่งนั้นไม่ค่อยมีปัญหาค่ะเพราะว่า คือเราทำแบบไม่ใช้สารเคมีเนี่ยคือลูกค้าเขาจะรู้ถ้าไม่เสียมากจริงก็จะขายได้หมด คือเขารู้ว่ารูปลักษณ์มันจะไม่สวยเพราะไม่ได้ใช้เคมี แต่ถ้าเป็นชมพู่เนี่ยถ้าห่อไม่ทันชมพู่จะมีผลกระทบเยอะคือ ถ้าห่อไม่ทันเนี่ย หนอนแมลงมันทองเนี่ยมันจะมาวางไข่มันเป็นตัวถ้าเป็นตัวแล้วขายไม่ได้เลย คือจะต้องรีบ ห่อให้เร็วที่สุดเพื่อที่ว่าจะป้องกันมัน
ชาวสวนในย่านนี้ต้องใช้ต้นทุนและค่าแรงที่มากขึ้นจากการใช้สารเคมีกำจัดโรคแมลงระบาดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา จนเรนูรอดบำรุงเจ้าของสวนฝรั่งละแวกคลองจินดาต้องหันมาปลูกไม้สวนตัดใบซึ่งทนต่อสภาพอากาศได้ดีกว่า
ปลูกไม้ผลไม้อ่ะพวกส้มเงี้ย พวกไอ้ชมพู่ก็ปลูกฝรั่งก็ปลูก เพราะพวกชมพู่ฝรั่งอ่ะมันต้องใช้ค่าแรงงานเยอะเราต้องห่อต้องไปจ้างเขาห่อ ยกก็หนัก เปลี่ยนมานี่มันก็ลองผิดลองถูกมาตั้งนานพอจะได้ผลน่ะ คือต้นทีแรกอะต้นหนึ่ง50 บาทนิดเดียวล่ะ คือทำมาตั้งนานพอจะได้ขายได้อะ แต่มันก็ยังดีกว่าผลไม้อื่นที่เราเพราะเราไม่ต้องไปจ้างมัน
สภาพอากาศที่เปลี่ยนไปทำให้ชุมชนทั่วประเทศต้องค้นหารูปแบบการแก้ปัญหาให้เหมาะสมกับพื้นที่ของตัวเอง
การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยนะครับมันได้เกิดขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการผันผวนของ สภาพอากาศทั้งจะเป็นฝนทั้งจะเป็นเรื่องของอุณหภูมิอะไรต่างๆนะครับซึ่งมันมีแนวโน้มที่จะทวีความรุนแรงมากขึ้นจริงๆแล้วในอดีตมันก็มีความผันผวนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยมันจะทำให้มีการผันผวนมากขึ้นนะครับและการผันผวนที่ว่านี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ มีแบบแผนคล้ายกันกับในอดีตมันทำให้เกิดการคาดการณ์ว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะไปเป็นไปในทิศทางไหนนะครับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็จะแบ่งปกติเราจะแบ่งเป็น2ช่วงคือในช่วงปัจจุบันช่วงอนาคตระยะใกล้นะครับซึ่งจะมีการผันผวนแบบหนึ่งแล้วก็ต่อไปในอนาคตซึ่งเรายังไม่รู้ว่าการผันผวนจะเป็นยังไงจะเพราะจะขึ้นอยู่กับ การปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับจากภาคส่วนต่างๆที่อาจจะมีเพิ่มมากขึ้นหรือลดลงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้การผันผวนเนี่ยมันยิ่ง มีความยากในการพยากรณ์มากขึ้น แต่ที่แน่ๆที่เราปฏิเสธไม่ได้ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆ แล้วก็ตรงนี้จะมีผลกระทบค่อนข้างมากนะครับกับ ผู้คนที่ มีวิถีการดำเนินชีวิตและวิธีการทำมาหากินนะครับที่พึ่งพาสภาพภูมิอากาศนะครับซึ่งโดยเฉพาะยิ่งก็คือเกษตรกรนะครับ เกษตรกรบ้านเราเนี่ยกว่า 80% เนี่ยยังเป็นเกษตรที่พึ่งพาอาศัยน้ำฝนนะครับมันการเปลี่ยนแปลงของสภาพการตกของฝนเนี่ยจึงมีผลกระทบต่อเกษตรกรค่อนข้างสูงมากครับ
ปรากฏการณ์เอลนีโญขณะรุนแรงส่งผลกระทบต่ออากาศทั่วโลก โดยข้อมูลล่าสุดเมื่อปี 53 พบว่าประเทศไทยมีอากาศร้อนอบอ้าวที่สุดในรอบศตวรรษ และคาดว่าในอีก 20 ปีข้างหน้า ภาคอีสานตอนล่างและภาคใต้จะมีจำนวนวันที่ร้อนจัด อุณหภูมิขยับขึ้นไปถึง 35 องศา ยาวนานถึง 1 เดือน การปรับตัวเพื่อรับมือจึงน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด
ก็ดูว่าในพื้นที่นั้นๆหรือในชุมชนท้องถิ่นนั้นๆเนี่ย ประสบปัญหาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศยังไงบ้างนะครับในพื้นที่ อากาศมันรุนแรงมากกว่าเดิมไหมมันเปลี่ยนแปลงไปยังไง ซึ่งถ้าเกิดชุมชนสามารถวิเคราะห์ได้เนี่ยก็อาจจะปรับวิถีชีวิตหรือปรับรูปแบบการผลิตเนี่ยให้มันสอดคล้องหรือว่าให้มันอยู่ได้ในสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนไปนะครับ อันที่2เรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ ก็จริงๆชุมชน ท้องถิ่นที่เป็นเกษตรกรหรือภาคเกษตรเนี่ยก็ดำเนินการได้ทันทีเหมือนกันนะครับ จริงๆสาเหตุของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอันใหญ่ๆเลยที่มากๆเนี่ยก็คือเรื่องของภาคพลังงานนะครับ ซึ่งใช้เรื่องของเชื้อเพลิงฟอสซิล จากน้ำมันจากถ่านหินจากแก๊สธรรมชาติเนี่ยซึ่งถ้าเกิดชุมชนเนี่ยที่เคยใช้พลังงานเหล่านี้อยู่ หันมาลองเอาพลังงานจากที่มีในท้องถิ่นนะครับ อย่างเช่นพลังงานแหล่งพลังงานจากชีวมวล พวกแกลบพวกไม้ฟืนต่างๆนะครับ เอามาทำแล้วก็มาใช้ผ่านเรื่องเตา ประสิทธิภาพสูงต่างๆ ที่ผลิตขึ้นมาได้เนี่ยชุมชนก็สามารถใช้พวกนี้แทน แก๊ส ที่มาจาก ซากฟอสซิลได้นะครับ
อากาศที่ร้อนขึ้นกระทบกับชุมชนทั่วประเทศ ซึ่งต้องหารูปแบบการปรับตัว โดยชาวสวนบ้านคลองจินดา คือตัวอย่างความสำเร็จในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเพาะปลูกให้เหมาะสม โดยยึดหลักภูมิปัญญาชาวบ้าน ผสมผสานกับทฤษฎีใหม่ ปลูกพืชที่ทนต่อสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว การปลูกพืชหลากหลายวิธีกลายเป็นโจทย์ในการทดลองปรับตัวสู้กับโลกร้อน เช่นการปลูกพืชไล่ระดับเพื่อเพิ่มความทนทาน ไม่ใช้สารเคมี และหันมาปลูกเกษตรอินทรีย์ให้พึ่งพาตัวเองได้มากขึ้น
ค่ะก็แต่ก่อนช่วงแรกเราตั้งเป็นกลุ่มเกษตรยั่งยืนคลองจินดานะคะเราก็รวมตัวกันเพื่อดูว่าเราจะทำผลผลิตให้มันปลอดสารพิษได้ไหมแล้วก็ทำเกษตรไปด้วยแต่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไปด้วย แล้วก็เราก็มาดูว่ามันมีหลากหลายวิธีมากเลยที่มันจะทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถลดการใช้สารเคมีได้มีภูมิปัญญาตั้งหลายอย่างที่คนคลองจินดาเนี่ยเอามาใช้ในการปรับตัวเพื่อรับมือกับโลกร้อนไม่ว่าจะเป็นทำร่องสวนทำคันล้อมการเลือกพันธุ์พืชทั้งพันธุ์พืชพื้นถิ่นกลับมาปลูกการปลูกพืชคลุมดินแล้วก็การนำพันธุ์พืชจากภายนอกซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆเอามาทดลอง ซึ่งหลายๆเรื่องเนี่ยมันก็เป็นเหตุทำให้ลดการใช้สารเคมีลงได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเรื่องที่กระทบมากที่สุดในถ้าคิดว่า1ปีกระทบสูงสุดเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องความร้อน มันอากาศมันจะร้อนมากขึ้นแล้วก็พืชหลายชนิดที่เคยออกลูกออกดอกก็ไม่ออกเลยก็ต้องเปลี่ยนพันธุ์ไปเลยหรือว่าถ้ายังทำอยู่เนี่ยก็ต้องใช้สารเคมีมาช่วยมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ
การปรับตัวในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาทำให้ชุมชนคลองจินดาสามารถรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนไปได้ดีขึ้นแม้ปริมาณฝนที่ตกหนักขึ้นจนทำให้ระดับน้ำในคลองเอ่อท่วมร่องสวนก็ไม่ได้สร้างความเสียหายมากเช่นเมื่อก่อน
น้ำที่บ่ามาหรือน้ำจากธรรมชาติเนี่ยเรากลัวน้อยกว่าน้ำจากฟ้า พอน้ำจากฟ้าเนี่ยทุกบ้านตกมาพร้อมๆกัน แล้วพอน้ำในร่องสวนเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกคนก็จะดูดออกคลอง น้ำในคลองก็จะเพิ่มในปริมาณที่ไม่ใช่ที่เหมือนเขาบอกว่า กี่ค่ำน้ำมาเท่าไหร่อะไรเงี้ย คนที่อยู่กับคลองอยู่กับน้ำเนี่ยเขาจะรู้ว่าน้ำจะเพิ่มไม่เกิน5 เซน แต่ในเมื่อทุกบ้านเนี่ยดูดน้ำออกไปพร้อมกันน้ำก็ไปขังอยู่ตามลำคลองสาธารณะ มันก็เพิ่มมากระทันหันทำให้เราเนี่ยสู้ไม่ไหว บางสวนสู้ไม่ได้ก็จะล้ม เราปรับตัวโดยการทำที่เราให้ดอนขึ้น จากเดิมเนี่ย ที่มันจะเป็นลักษณะลุ่ม เราก็ต้องปรับว่าให้ท้องร่องลึกขึ้น หรือว่าในปัจจุบันที่เราทำเป็นระบบไร่แต่ชักร่องให้น้ำตก จากเดิมที่เป็นระบบร่องจีนที่น้ำเข้าได้หมด เราก็ เอาให้ส่วนหนึ่งเป็นน้ำไปเลย ขุดบ่อเพื่อสะสมน้ำแล้วก็ทำเป็นแบบ ไร่แต่ชักร่อง
ชาวสวนบางรายเริ่มหาวิธีการปลูกพืชในรูปแบบใหม่ เช่นการตัดสินใจหันมาพึ่งพิงการปลูกพืชตามธรรมชาติ โดยนำจุดเด่นของพันธุ์ไม้แต่ละชนิดมาผสมผสานกัน
จะปลูกพืชให้หลากหลายขึ้นนะคะ เพราะว่า ถ้าปลูกพืชเชิงเดียวเนี่ยแมลงและโรคมัน ทำลายเยอะมากค่ะที่เปลี่ยนมาทำ เกษตรแบบอินทรีย์ก็คือเกิดจาก ที่โรคแมลงมันระบาดมากแล้วปุ๋ยยาแพงมากนะคะข้างหลังนี่ปลูกมานานแล้ว10 กว่าปีแล้ว ไม่ตัดเพราะว่าต้องการมาปรับปรุงดินด้วยเมื่อก่อนที่เราใช้สารเคมี มากอ่ะคือดินเราเสื่อมโทรม เราไม่มีการปรับสภาพก็เลย รู้มาว่า ทองหลางเนี่ย มีให้อินทรีย์วัตถุที่มากแล้วก็มีไนโตรเจนใน ที่เขาสามารถดึงไนโตรเจนมาได้เนี่ยมาสะสมไว้ที่ราก
การรวมกลุ่มทำให้เห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในพื้นที่อย่างชัดเจน วันนี้ที่บ้านสวนคลองจินดา เริ่มเก็บรวบรวมเมล็ดพันธุ์พื้นถิ่น ไว้จำนวนหนึ่งในธนาคารเมล็ดพันธุ์ เพื่อสร้างความมั่งคั่งทางอาหาร ในกรณีที่เกิดภัยพิบัติ หรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด
ในช่วงที่เราทำธนาคารพันธุ์พืชก็คือเราประเมินว่าในอนาคตความเสี่ยงสูงสุดอาจจะเป็นเรื่องน้ำถ้าเกิดน้ำท่วมหมดเนี่ยพันธุ์พืชเป็นสิ่งสำคัญมากและพันธุ์พืชพื้นถิ่นของเราซึ่งหาซื้อไม่ได้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องอนุรักษ์ไว้เก็บไว้แล้วก็ยังได้ปลูกได้กินเราจึงรวมกันแล้วก็ทำธนาคารพันธุ์พืชขึ้น ในช่วงที่เราทำธนาคารพันธุ์พืชเนี่ยมันจะมีเครือข่ายในชุมชนที่ช่วยเราปลูกเพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์แล้วก็สรรหาเมล็ดพันธุ์พื้นถิ่นที่ยังพอมีอยู่ก็ตอนนี้มีระดับที่ช่วยกันปลูกเนี่ยประมาณ 20 ครัวเรือนแล้วก็มีสมาชิกที่เราจะพยายามขยายพันธุ์แล้วก็ให้ช่วยกันปลูกเพิ่มในรอบที่2ก็ประมาณ 50 ครัวเรือนแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นเครือข่ายภายนอกที่เราบอกว่าเป็นเพื่อนเกษตรกรเหมือนกันแต่เราเอาพันธุ์พืชซึ่งเป็นกิ่งตอนพวกมะนาวฝรั่งชมพู่มะม่วงพันธุ์ดีๆเนี่ยไปฝากไว้เราเรียกว่าแหล่งสำรองพันธุ์ที่เครือข่ายสัญญาหน้าฝน ที่เหมือนกับว่าเราเป็นเกลอกันแล้วก็ในอนาคตถ้าเราเกิดภัยพิบัติเราจะไปเอากิ่งตอนกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทำโครงการร่วม
ความสำเร็จของชาวสวนคลองจินดา คือตัวอย่างของการปรับตัวเพื่อรับมือกับโลกร้อนให้กับชุมชนอื่น ที่กำลังเจอกับปัญหาไม่ต่างกัน
เพราะว่าเกษตรกรน่าจะกระทบสูงสุดนะในเรื่องของภูมิอากาศแปรปรวนเพราะว่ามันต้องพึ่งพาอาศัยธรรมชาติส่วนใหญ่ในการสร้างผลผลิตใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยมันมีผลกระทบกับการรายได้มันคือกระทบตรงเลยน่าจะกระทบตรงที่สุดกับการภาวะอากาศแปรปรวนในทีนี้เนี่ยถ้าต่างคนต่างทำต่างคนต่างคิดเนี่ยมันก็ไม่มีความรู้สึกร่วมว่าอยากจะแก้ปัญหาอะไรได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มาก แต่ว่าพอมันเกิดการรวมกลุ่มแล้วลองดูว่าทำอะไรได้บ้างค้นหาทางเลือกอื่นๆได้ไหม พันธุ์พืชใหม่ๆที่เอามาลองแล้วได้ผลเนี่ยก็กระจายพันธุ์แบ่งกันเทคนิคดีๆที่ทำแล้วได้ดีก็ลองแบ่งปันเทคนิคกันก็ทดลองกันมันเลยทำให้ในกลุ่มเนี่ยมันลดความเสี่ยงลงได้ตรงที่ว่าต้นทุนในการทดลองเนี่ยมันหมดไปเพราะมีเพื่อนลองทดลองดูแล้วเราก็ทำเลียนแบบกันเนี้ยค่ะ
ขณะที่อีก 8 ชุมชนในพื้นที่นำร่องของโครงการรับมือกับโลกร้อน และลดโลกร้อนที่จังหวัดนครปฐม เชียงใหม่ กาญจนบุรี ฉะเชิงเทรา และสุพรรณบุรี ก็สามารถพัฒนารูปแบบของตัวเอง จนเป็นต้นแบบให้กับชุมชนในพื้นที่อื่นได้เช่นกัน
จะเป็นคน กลุ่มสมาชิกเนี่ยจะทำนำร่องแล้วก็ให้คนอื่นได้ดูพอคนอื่นได้ดูเนี่ยก็จะมีกองทุนที่จะคอยสนับสนุนให้เขาอย่างเช่นถ้า จะใช้เรื่องอะไรเนี่ยก็ทางกลุ่มก็มีบริการเลยให้มันหยิบง่ายใช้ง่ายซื้อง่ายก็จะได้แพร่ขยายอย่างรวดเร็ว รณรงค์ตอนนี้ก็มีเป็น แก๊สชีวภาพเตาชีวมวลแล้วก็โซลาร์เซลล์ ครับ3อย่างจริงๆแล้วอบตเนี่ยมันเป็นศูนย์รวมแล้วก็อยู่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุดคือบางครั้งเนี่ยเรารู้เราก็นึกว่าคนอื่นรู้ด้วยเนี่ยไม่ได้นะเพราะว่าปัญหาอยู่ทุกวันนี้เรื่องของความไม่รู้ฉะนั้นในการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยมันต้องมอบความรู้ให้เขามอบปัญญาให้เขา ถ้าจะใช้เงินไปทุ่มทุน ทำให้สร้างให้เนี่ยมันก็สูญเปล่า
แม้จะมีความพยายามของหลายชุมชนในการปรับตัวเพื่อรับมือกับโลกร้อน แต่ในสถานการณ์จริง การเปลี่ยนแปลงยังทำได้ยาก
การวิเคราะห์เรื่องการปรับตัวเนี่ยจริงๆเราวิเคราะห์ได้หลายๆทางแต่ในการดำเนินการจริงๆเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดเหมือนกันนะครับบางส่วนชุมชนสามารถทำได้เองบางส่วนเนี่ยต้องการการหนุนเสริมจากข้างนอกอย่างเช่นการเปลี่ยนพันธุ์พืชเนี่ย ฟังดูมันจะง่ายอาจจะมันจะง่ายแต่จริงๆถ้าเกิดเปลี่ยนพันธุ์บางทีชาวบ้านก็ไม่มั่นใจว่า จากพันธุ์เดิมที่เคยปลูกมีตลาดรองรับแน่นอนเปลี่ยนมาเป็นพันธุ์ใหม่เนี่ย ตลาดอยู่ที่ไหนครับอาจจะต้องมีคำถามขึ้นมาแล้วจะหาพันธุ์จากที่ไหนนะครับอันนี้ก็ต้องทั้งโดยส่วนวิจัยที่เกี่ยวเรื่องการพัฒนาพันธุ์พืชอาจจะต้องเข้ามาช่วยแล้วก็ในส่วนของเรื่องการทำการตลาดเนี่ยก็ต้องมาช่วยเหมือนกันว่า ถ้าเกษตรกรเปลี่ยนพันธุ์พืชเนี่ยจะมีตลาดที่ไหนรับรองนะครับต้องมาช่วยกันเหมือนกันก็คือทั้งส่วนชุมชนเองก็ต้องคิดที่จะริเริ่มดำเนินการส่วนภาครัฐที่เกี่ยวข้องก็อาจจะต้องเข้ามาช่วยนะครับหรือว่าภาคธุรกิจเอกชนเองเนี่ย ที่ทำเรื่องตลาดก็อาจจะเน้นเข้ามาเสริมพันธุ์พืชใหม่ๆที่มันทนทานต่อสภาพอากาศให้ชาวบ้านนะครับ
เราพยายามจะอยู่กับมันให้ได้นะครับนอกจากให้ความรู้และชาวบ้านเขาปรับตัวแล้วเราต้องอยู่กับมันตอนนี้ให้ได้ก่อนเพราะมันเป็นปัญหาเฉพาะหน้าใช่ไหมครับปัญหาเฉพาะหน้าก็เรื่องการจัดการน้ำนะครับเราพยายามที่จะ ไม่พึ่งพาเพื่อคือ ไม่พึ่งพาการผลิตโดยใช้น้ำฝนเป็นหลักก็ฝนตกมาเราก็พยายามจะเก็บน้ำฝนไว้ให้เยอะที่สุดโดยการสร้างฝายต่างๆนะครับสร้างฝายสร้างแหล่งเก็บน้ำต่างๆเพื่อจะให้ชาวบ้านเขามีน้ำใช้ตลอดในช่วงของการฤดูการผลิตนะครับฤดูการผลิตนะครับแล้วก็ อันหนึ่งก็คือตอนนี้เราขยับไปเรื่องการที่จะพยายาม ดูผังเราใช้คำว่าผังตำบล ก็คือพยายามจะให้ชาวบ้านเขามีความรู้ว่าพืชอย่างเงี้ย พืชชนิดเนี้ยมันต้องการน้ำเยอะควรจะปลูก ใกล้ๆกับที่มีน้ำที่มีแหล่งลำห้วยต่างๆไม่ใช่อยากปลูกตรงไหนก็ปลูกแล้วก็รอน้ำฝนอย่างเดียวอย่างนี้ครับเราก็เหมือนกับเราไปวางผังไว้ให้ชาวบ้านว่าตรงนี้เราให้ปลูกสำหรับพืชประเภทนี้นะเพราะว่ามันอยู่ใกล้น้ำ พืชประเภทนี้เราสามารถเอาไปขึ้นไว้บนภูเขาบนที่เนินได้เพราะว่ามันไม่ต้องการน้ำเยอะ
อุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นทุก1 องศา เริ่มส่งผลกระทบต่อภาคเกษตรกรรมของไทย ขณะที่การปรับตัวเพื่อรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้น ยังมีให้เห็นไม่มาก ชุมชนนำร่องที่เปลี่ยนแปลงวิธีการเพาะปลูกให้เหมาะสมกับสภาพอากาศ จึงเป็นชุมชนที่อยู่รอดได้ในภาวะปัญหาโลกร้อนที่ไม่ได้อยู่ไกลตัวอีกต่อไป
คุณผู้ชมคะอุณหภูมิที่ร้อนขึ้นทุก1องศานั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงเฉพาะชุมชนเล็กๆเท่านั้นแต่ว่ายังเปลี่ยนถึงภาคการเกษตรขนาดใหญ่ของประเทศอีกด้วยซึ่งความแปรปรวนของสภาพอากาศก็นำมาซึ่งภัยพิบัติต่างๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาน้ำท่วมหรือว่าภัยแล้งนะคะซึ่งถือว่าเป็นปัญหาขนาดใหญ่ที่เราต้องเร่งรับมือและก็แก้ไขให้ได้ทันท่วงทีค่ะ สำหรับเวลาของรายการรักโลกช่วงนี้นะคะหมดลงแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถกลับมาตามอีกครั้งนะคะเวลา 18:30 น.ทุกวันอาทิตย์สำหรับวันนี้ดิฉันองค์กรวรรณพักษ์และทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ